สวัสดีค่ะ นี่นะคะ พื้นที่สิบไร่ วิวเขา ที่อยู่ในชุมชนนะคะ ติดบ้านคนใกล้บ้านคน สามารถดึงน้ำไฟขยายเขตต่อได้ค่ะ อันนี้คือวัดค่ะ อันนี้คือวิวรอบข้างนะคะ ที่เป็นสันลูกรังนี่ก็คือคลองนะคะ คลองชลประทาน คลองใหญ่ มีน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นสันลูกรังเนี่ยค่ะ ติดกับที่ดินเลยค่ะ คลองน้ำใหญ่ คลองน้ำขนาดใหญ่นะคะ ที่วิวเขาค่ะ สวยค่ะ ใกล้บ้านคนอยู่ในชุมชนนะคะ สามารถขยายเขตน้ำไฟต่อจากวัดได้เลย เนี่ยนะคะ พื้นที่สิบไร่ค่ะ